สวัสดีค่ะทุกคน เรากลับมาที่นี่อีกครั้งนะคะ เพราะว่าผู้ชายนัดค่ะ ช่วงนี้มาบ้านผู้ชายคนนี้บ่อยมากเลยนะคะ คนที่เราบอกก็คืออาจารย์ตุลค่ะคุณพ่อและญาติๆของอาจารย์ตุลนานๆจะมากรุงเทพใช่ไหมคะ แล้วก็รอบล่าสุดก็มาพร้อมกับวัตถุดิบจากจังหวัดระนองค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ตุล
สวัสดีครับทำไมวันนี้แต่งตัวมาอย่างนี้ล่ะครับผม
ถามคนอื่นเหรอตัวเองก่อน
ครับผม คุณขาดของไปอย่างหนึ่งนะครับคุณแต่งตัวอย่างนี้คุณต้องมีสิ่งนี้นะครับผม
อ๋อ
โอ้
ไหนมีอะไรให้แดก
นี่คุณเป็นใครเหรอครับทำไมคุณถึงพูดจาอะไรอย่างนี้ครับทำไมคุณพูดจาน่าเกลียดผม
เฮ้ยพูดจาน่าเกลียดอะไร ก็พูดอย่างนี้แหละปกติ อุ้ย
ครับผม
เป็นคนละคนเลยนะคะ
ครับคุณต้องการอะไรครับ
โหในตำนาน
ครับผม
<laughs> อุ๊ยอันนี้อะไรคะอาจารย์
โอ้ยอันนี้มันกุ้ง
โอ้ยกุ้งเหรอคะ
ใช่ คุณต้องการอะไรคุณต้องการอะไร พ่อเนี่ยได้นำกุ้งแม่น้ำมาอันนี้ผมอยากจะโม้คุณเห็นไซส์ขนาดนี้เนี่ยนะครับอันนี้ไม่ใช่กุ้งเลี้ยงนะครับอันนี้กุ้งแม่น้ำจริงๆ
เหรอ
จับมาจากแม่น้ำมีชาวประมงลงเอาแหเอาอวนลงไปจากแม่น้ำอันนี้ไม่ได้โกหกอันนี้พูดจริงจากแม่น้ำกระบุรีระนองเนี่ยจะมีอำเภอกระบุรีแล้ว
เป็นแม่น้ำตัดติดกับทะเลแล้วน้ำก่อยขึ้นปั๊บก็
โอเค
ครับ
กุ้งแม่น้ำ
อันนี้เนี่ยก็คือกุ้งมังกรนะครับซึ่ง
แต่พ่อให้เรานะ
พ่อเขาให้เขาไม่ได้บอกว่าให้ Jomquan ก็บอกมีอะไรก็แบ่งเพื่อนเขาไม่ได้ระบุว่าให้อะไรไม่ให้อะไรมันอยู่ที่วิจารณญาณนะครับว่าอยากจะให้อะไรไม่ให้อะไรเหมือนเต่าเต้ยที่ได้มาเป็นปลาเนื้อดีเป็นปลาเนื้อดีมากแต่ว่าพ่อให้มาแค่นิดหน่อยก็เลยคิดว่ากูกินเก็บไว้กินดีกว่าครับผมครับ
อุ๊ยอันนี้คือน้ำพริก
ใช่นั่นคือเครื่องแกงต่างๆครับที่เราไม่กินแกงกรุงเทพมันไม่ได้รสก็ต้องเอาเครื่องแกงจากระนองมาอันนี้ก็ปลาจระเม็ดดำครับแล้วก็เต่าเต้ย
ซึ่งเราจะไม่ได้กินถูกไหมคะ
ไม่ได้กินครับผมแล้วก็มี
เพราะอะไรคะ
ไม่ให้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นไอ้กุ้งแม่น้ำอีกเซตหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ยังมีกุ้งมังกรอีกตัวหนึ่งครับผมยังมีอีกตัวหนึ่งอันนี้ไว้ใส่คือบะหมี่สำเร็จรูปแล้วก็มีปูนิ่ม แล้วก็ไส้อั่วนะครับไส้อั่วแต่นี่เชียงใหม่ไม่ใช่ระนองไม่ใช่อันนี้
ไส้อั่ว พอแล้ว
ครับผม วันนี้เนี่ยก็เนื่องจากคุณ Jomquan อุตส่าห์มาถึงนี่เพื่อรับประทานอาหารผมก็ต้องทำให้สมเกียรติเราจะมีเมนูที่ใช้เครื่องปรุงและวัตถุดิบจากระนองวัตถุดิบปริศนาวันนี้
พ่อ
กุ้งแม่น้ำ Red Cuisine เนี่ยใช่ไหมอยากทำมานานแล้ววันนี้จะมีกุ้งแม่น้ำต้มยำแบบระนองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือกุ้งแม่น้ำต้มยำระนองนี่เมนูที่1เมนูที่2ครับหมูกรอบซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่พ่อเอามานะครับแต่ว่าอยากจะโชว์เพราะว่าชอบกินหมูกรอบหมูกรอบเนี่ยนะครับเราจะผัดเคยเค็ม
เคยคืออะไร
เคยเป็นภาษาปากใต้หมายถึงกุ้งเคย กุ้งเคยก็คือกุ้งตัวเล็กที่นำมาผลิตเป็นกะปิเนี่ยมันจะเป็นตัวเล็กๆอย่างนี้ครับ
ลูกกุ้งหรือเปล่า
ไม่ใช่มันเป็นพันธุ์ของมัน มันเรียกตัวเคย no มันคือเคย
กุ้งแกลนหรือเปล่า กุ้งเล็ก
no it's a เคย
อยาก
นะครับผมนี่คือเคย แล้วพอเขามาหมักมาตำมันก็จะกลายเป็นกะปิ และคุณอาจจะเคยเห็นแค่กะปิที่เป็นนวลนวลเนียนเนียนดำดำม่วงม่วง
ใช่ใช่ใช่
ชั้นต่ำนะครับนี่คือกะปิที่ดีที่สุดใน
ขออีกที
ฮะ
ทำไมนะ
ชั้นต่ำนะครับ คุณไปซื้อกะปิทั้งเหม็นทั้งดำทั้งคาวปนปลาบ้างปนหัวมันบ้างอะไรเนี่ยนะครับแต่นี่คือกะปิที่ดีที่สุดในจักรวาลนี้ก็ว่าได้นี่คือกุ้งจากทะเลของจังหวัดระนองมารดาแห่งท้องทะเลและมารดาแห่งผืนดินได้ฟูมฟักเจ้ากุ้งตัวเล็กๆเหล่านี้
ที่ว่ายน้ำรับเอาแร่ธาตุพลังงานจากฟ้าดิน
นะ
เคย
ครับผมคือกะปิอ่ะ
อย่างนี้เลยเหรออย่างเงี้ยเนี่ยกะปิเนี่ยเคยของระนอง
ใช่ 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 ถูกต้อง
เก่ง
โอ้เหนื่อยสิ่งนี้คือเคยเค็ม
ค่ะ
เห็นไหมมันเป็นกุ้งเคยเหมือนกันแต่มันต่างกัน
ทำไมอ่ะ
สิ่งนี้หายากมากในกรุงเทพผมต้องให้ที่บ้านเอามาให้
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
เคยเค็ม
และอันนี้ค่ะ
เคยภาษาใต้เรียกเคย
เคย
เคยเค็ม
แปลว่าตอนนี้
ไม่เค็มแล้วไม่ใช่
<laughs>
เพราะกุ้งเคยนั่นแหละมาหมัก
อ่า
แต่ว่าเขาไม่ไปผ่านกระบวนการตากกระบวนการตำมันแค่หมักมาเพราะฉะนั้นมันก็จะมีน้ำอย่างเงี้ยนะครับเป็นตัวเล็กๆนิ่มๆไม่ใช่ครับเคยเค็ม
อันนี้คือกะปิเหรอ เท่ากับกะปิของ
ไม่เท่ากับกะปิเพราะกะปิก็คือสิ่งนี้ก็คือเคย
กะปิเคยเค็ม
กะปิคือเคยเคยเค็มคือเคยเค็มเนี่ยเขาดูมีเหมือนมีทักษะเนี่ยโอ้เป็น
นี่คืออาหารทั้งหมดที่อาจารย์ตุลทำให้เราในฐานะตัวแทนจังหวัดระนอง
ใช่ครับผม ถูกต้องครับระนอง ครับผม อันนี้กุ้งมังกรทอดกระเทียมครับผม
กุ้งมังกร ทอดกระเทียมขออนุญาตชิมต้องทำยังไงคะ
ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทานให้ดูนะคะเอาจริงๆแล้วเวลาทำรายการอาหารนี่เขาต้องรักษาหน้าคนทำไหมคะ
นิดหนึ่งครับผม
ถ้าเราไม่รักษาล่ะคะ
ก็ออกไปจากที่นี่
เดี๋ยวกันนะไหนลองฝึกทำหน้าตอนแบบกินอาหารแล้วแบบอร่อยได้สอนเราหน่อยสอนเราหน่อย
สมมติว่าพอกินใช่ไหมครับรู้สึก เราต้องไม่แสดงสีหน้าก่อนประมาณสัก2 วิ
อ่า
เหมือนเรากำลังศึกษากำลังเลียดถึงจะอร่อยไม่อร่อยในวินาทีแรกแล้วนะแต่ก็คือ ตาก็เบิกโพลงขึ้นมาครับแล้วถ้าสุดก็คือช้อนตกเลยช้อนตกจากมือ
อ๋อ
ตาเบิกโพลง
อื
นั่นแหละใช่
ม นี่ก็คืออะไรอาจารย์
ใบเหลียงผัดไข่
ค่ะ อืม
นี่น้ำพริกกะปิส้มเกตล่า
ได้กลิ่นเลยนะคะ
ครับผม กินความตอแหลครับโชยออกมาครับผม ตกทุกรอบต่อไปก็คือเมนูที่เราได้ทวนดูการเตรียมให้คุณ Jomquan โดยเฉพาะก็คือหมูกรอบผัดเคยเค็ม
ได้กลิ่นหมูกรอบค่ะ
แดกเถอะแดกเถอะไม่ต้องบรรยายอะไรแล้วแดกเข้าไป ครับผม กูเริ่มรำคาญการช้อนตกจากมือแล้วขอให้เลิกนะถ้ายังเหลือเมนูอื่นๆก็ขอให้เลิกแล้วก็อันนี้ก็คือกุ้งแม่น้ำกระบุรีต้มยำสูตรระนอง
มันแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะอาจารย์
เพราะว่าของเราเนี่ยก็จะใช้กุ้งแม่น้ำจากธรรมชาติและเป็นต้มยำที่ใส่กะปิครับผม
โอ้โห
นี่ดูสิครับดูกุ้งตัวเดียวในจานของคุณ Jomquan สิครับ
ดูสิคะใหญ่เท่าหน้าเลยค่ะ
มีคนอื่นนั่งกันร่วมโต๊ะไม่ได้แดกนั่งมองกันตาปิบๆนะครับคุณเอาไปแดกแล้วตัวที่ดีที่สุดใหญ่ที่สุดครับผม
และนี่ก็คือดูเป็นคนเลวมะ
เป็นคนเลวครับผมต้มน้ำต้มยำไงครับผม
ได้กลิ่นน้ำต้มยำเลยค่ะ
ครับผมแดกเข้าไปอย่าช้อนตกครับผม
ไม่เคยแดกที่ไหนลำบากขนาดนี้มาก่อนเลยอาจารย์คะ
ครับผมครับผม
จริงๆแล้วคนรู้ อยู่แล้วไหมคะว่าอาจารย์ทำอาหารขายอ่ะ
คนเหรอไม่รู้เราไม่ได้ทำขายบ้านเราบ้านที่ระนองเป็นร้านอาหาร
ตอนที่อาจารย์ทำอาหารที่คนรู้จักอาจารย์อ่ะ
ครับผม
อาจารย์ชอบทำอาหารหรืออาจารย์ชอบกินอาหาร
ครับ ทั้งสองอย่าง
แล้วอาจารย์ทำมาตั้งแต่เด็ก
หรือมาทำตอนที่โตต้องมาอยู่กรุงเทพต้องมาเรียนต้องมาอยู่หอพัก
อยู่บ้านเป็นร้านอาหารใช่ไหมก็ช่วยแม่ทำแล้วก็เวลามีเทศกาลต่างๆก็เป็นลูกมือให้แม่ ก็เลยเรียนในพวกนี้จากแม่
เหมือนครูพักรักจำเหรอ
ใช่ไม่แม่ก็สอนทำนี้ทำนี้อะไรเงี้ยครับแล้วแม่เขาก็แบบเก่งอะเวลาจับไปกินที่นู่นรู้ที่นี่อะไรเงี้ยพอมาอยู่หอมาเรียนก็มันต้องทำอาหารกินเอง
อ๋อสอนเลย ทำไมไม่ซื้อ
มันคิดถึงบ้านอะบางทีอย่างเงี้ยเนี่ย
ทำไมไม่กลับบ้าน
ก็กูมาเรียนไหมกูมาเรียนอยู่กรุงเทพไหมกูนั่งรถเมล์กลับบ้านได้ไหมล่ะอยู่ๆอ่ะอยากกลับบ้านก็กลับระนอง700 กิโลได้ไหม
ค่ะขอโทษค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ของที่แบบมันไม่มีขายเนี่ยเราก็อยากกินไงเราก็หัดทำ
ใครในครอบครัวที่รสมือใกล้แม่ที่สุดคะ
เรากับน้องสาว
แล้วระหว่างอาจารย์กับน้องสาวใครทำอร่อยกว่ากันคะ
นี่ต้องการให้ครอบครัวแตกแยกใช่ไหม ไม่เราว่าเรากับน้องทำเนี่ยมีคนกินแล้วบอกรสมือเหมือนแม่อ๋อ
คุณแม่เคยได้กินอาหารฝีมืออาจารย์ไหมคะ
เคยครับเคยครับผมก็เคยทำกับข้าวให้แม่ทาน
เป็นประจำอยู่แล้วไหม
ก็คือเวลากลับไปบ้านพ่อแม่ลูกก็จะแบบทำกับข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยแล้ววันนี้เราทำนี้วันนี้แม่ทำนี้อะไรเงี้ย
แม่บรรยายรสชาติอาหารอาจารย์ว่ายังไง
เค็ม เค็มไปหน่อยนะบางทีอะไรเงี้ยไม่ตอนแรกๆเราจะไม่ค่อยรู้น้ำหนักของพวกเครื่องปรุง
อืม
ก็เค็มบ้างอะไรบ้างแต่ของเขาอะลูกทำอะไรมันก็อร่อยทั้งนั้นอะ
อาจารย์เมื่อกี้จะมีวัตถุดิบลับใช่ไหมคะ
จริงๆใส่ในทุกอาหาร ก็คือความรักและความใส่ใจนั่นเอง ที่ใส่ไปเราจะมองไม่เห็นสิ่งนี้หรอกครับน่าผมเปิดเผยก็ได้เดี๋ยวผมหยิบให้ดูว่าผมใส่อะไรที่เป็นวัตถุดิบลับนะครับ แน่ <laughs> ก็คือความรักและความใส่ใจในผู้ทานนั่นเอง
ถ้าเขาไม่ใช่คนทำข้าวให้กูกินมื้อนี้
ครับผม
กูจะไม่อยู่เฉยๆอย่างนี้หรอก
กูก็จะ ครับผม เชฟทุกคนเนี่ยเขามีเคล็ดลับหมดแหละมันเป็นผงขาวๆเกล็ดยาวๆครับผมทุกอย่างก็จะอร่อยได้แต่คุณต้องใส่ให้เป็นไม่ให้มันออกมามากเกินไปไม่ให้มันน้อยเกินไปครับผม
ค่ะ
นั่นคือศิลปะ
ค่ะนั่นคือผงชูรสค่ะ
คุณเรียกอย่างนั้นไม่ได้คุณดูถูกคุณต้องเรียกว่าผงมหัศจรรย์ที่เป็นวัฒนธรรมสูงส่งของชาวเอเชีย
ผงอันสูงส่งที่เป็นวัฒนธรรมร่วมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ชาว ใช่ แล้วคิดค้นโดยญี่ปุ่นเราสรรเสริญญี่ปุ่นญี่ปุ่นเก่งนู่นนี่เรื่องนี้มึงไม่สรรเสริญนะเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันมีทฤษฎีรสไงมันไม่ได้มีแค่เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดเขาบอกว่ามันมีรสอีกชนิดหนึ่งก็คืออูมามิเป็นรสนอกเหนือจากเปรี้ยวเค็มหวาน แล้วรสชนิดเนี้ยเขาก็สกัดออกมาเป็นผงชูรส
อืม เอ๊ะอาจารย์ตุลนี่ใช่เชฟหมีไหมคะ
ไม่ใช่ครับขายคนอาจจะบอกให้เสียงคล้ายๆหน้าตาคล้ายๆน้ำมันหอย จริงๆไม่ใช่น้ำมัน ซอสหอยเรียกกันมาตั้งแต่โบราณน้ำมันหอยน้ำมันที่อะไรล่ะไม่มีน้ำมันสักหยดคนทักผมผิดเยอะมาก
อืม
ผมทักผมไปนี่พี่คนนี้ใช่เชฟหมีไหมผมก็บอกผมอาจจะคล้ายๆเขาอะแต่ผมไม่ได้นิสัยอย่างเขา
อืม
ในคราวที่แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับดีบอกทำไมกากทำไมงุ้นงี้อ่ะก็มันครัวกากๆอะให้สุภาพเหรออย่ามาเทียบกัน
เขาคือเรียกตัวเองว่าเชฟอ่ะเหมือนสถาปนาตัวเองอ่ะ
อืมอืม
เขาไม่ได้เรียนจบกระดองเบอร์กระเดอเบอร์อะไรมาเลยนะเขาก็อย่างนั้นนะครับผม
มีอะไรอยากจะบอกเชฟหมีไหมคะ
อยากให้เขาแก้ไขปรับปรุงตัวให้เขาทำทุกอย่างให้ไฮจีนิกให้ดูสะอาดให้ยกระดับมาตรฐานของอาหารไทยสู่ครัวโลกในเมื่อแป้งเราก็ไม่พอเกล็ดขนมปังก็ไม่มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีกแล้วชุบไข่ครับอย่างที่บอกแป้งโกกิหมดเกล็ดขนมปังจอมปลอมแค่นี้คุณก็มีทงคัตสึกินแล้วไม่ต้องมีเกล็ดขนมปังแล้วเขามีคนดูเยอะเขาต้องเป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชน
อืม อืม
การพูดการจาการทำอะไรเงี้ยทีนี้เครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะครับมี ขนมเข่งที่เหี้ยที่
ชั้นต่ำมาก
แข็งแล้วนะฮะไม่งั้นคุณก็คือสวะนั่นเองการ
อาจารย์คะอาจารย์อยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเรามาตลอดบ้างไหมคะ
ฮะ ครับผมก็อยากจะขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามแล้วก็คนที่สนใจอยากจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์เพื่อให้รายการของเราดำเนินการต่อไปได้ก็นะครับเราก็อยากจะให้มาเนี่ยจะมีภาพสนุกๆนะที่เราจะได้มาทำอะไรสนุกอย่างอื่นกันอีกแต่เนี่ยได้เท่านี้เองเพราะว่าไม่มีสปอนเซอร์
ใช่ ไม่มีสปอนเซอร์
กระดาษทิชชู่ใช้ไปเยอะมากเลย
ใช่ใช่
ครับผมแก๊สก็ใช้ไปเยอะมากเลยน้ำปลาน้ำตาลอะไรก็ใช้ไปเยอะมากเลยถ้าเรามีคนช่วยสนับสนุนนะโอ้โหรับรองมันจะ สนุกกว่านี้อีกมาก
ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะก็คือ
ครับผม
กูไม่ต้องพูดอะไรแล้วให้จบเท่านี้ขอบพระคุณอาจารย์สำหรับวันนี้นะคะ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ตอแหลมาก เป็นการปิดรายการที่ตอแหลมาก